เนี่ยครับข้าวหลามทั้งนั้นเลยนะครับ ไผ่ข้าวหลามครับ เป็นภูเขาเลยครับ3ภูเขาครับ เนี่ยครับนี่ไปลำห้วยนู่นแล้วก็ ขึ้นไปข้างบนนู่น ก็ไผ่ข้าวหลามทั้งนั้นเลยครับ ครับจะขึ้นเป็นกอเป็นกอแบบนี้เลยครับ นี่ครับทั้งภูเขาครับ3ภูเขาครับ ซึ่งไม่คิดว่ามันจะมีเยอะขนาดนี้เลยนะครับ เนี่ยครับอันนี้คือธรรมชาติล้วนๆครับ นี่เหมือนจะมีเส้นทางเดินป่าหรือว่าเดินไปไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับข้าวหลามทั้งนั้นเลยครับ เนี่ยครับตั้งแต่ สุดยอดเขาครับจนถึง ลำห้วยข้างล่างนู่นเลยครับ มีแต่ไผ่ข้าวหลาม เยอะมาก อันนี้ไม่รู้ทางเขาเดินไปไหนนะครับน่าจะเป็นทางเดินป่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ